ช่วงคนดังฝากถาม สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับวันนี้ผมมีคำถามมาถามคุณหมอนะครับผมอยากทราบว่า โรคกระดูกพรุนเนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับโดยมากจะเป็นกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วเด็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าครับแล้วจะมีวิธีการป้องกันยังไงที่จะทำให้โตขึ้นไปแล้วไม่เป็นโรคกระดูกพรุนครับ
กลับมาในช่วงที่2นะครับของรายการ The Doctors Variety นะครับและเราจะคุยกันเรื่องของกระดูกพรุนกันในวันนี้ครับ และตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับนั่นก็คือนายแพทย์ปิยพันธ์ธารณัฐนะครับศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับสวัสดีคุณหมอครับ สวัสดีครับ ได้ยินมานานในเรื่องของกระดูกพรุนนะครับแต่ว่าต้องถามชัดๆเลยดีกว่าครับว่ากระดูกพรุนนี่คืออะไรครับคุณหมอ
ครับ โดยคำจำกัดความนะครับ
ครับ
คำว่ากระดูกพรุนเนี่ยหมายถึงว่าภาวะซึ่งกระดูกของเราเนี่ยมีมวลกระดูกต่ำลงนะครับร่วมกับการที่มีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างนะฮะในระดับโมเลกุลในระดับไมโครนะฮะ
ครับ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ตัวกระดูกเองเนี่ยมีความเปราะมากขึ้น ครับ
ครับผม
ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกหักได้
อืม
ทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะได้ยินคำว่ากระดูกบาง
ครับ
แต่ในสมัยนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดให้ถูกต้องแล้วเนี่ยควรจะใช้คำว่ากระดูกพรุนมากกว่า
ครับผม
จะมีคำหนึ่งซึ่ง เราอาจจะได้ยินมากขึ้นก็คือว่าคำว่า ภาวะมวลกระดูกต่ำ low bone mass นะครับซึ่ง
อืม
จริงๆก็เป็นคล้ายๆกันก็คือว่ามวลกระดูกเนี่ยต่ำลงแต่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างระดับไมโคร
ครับ
อันนั้นเนี่ยกระดูกก็ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่ามวลกระดูกเนี่ยเริ่มต่ำลงแล้วนะครับซึ่งอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นโรคนะฮะแต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้ไม่ดูแลมันเนี่ยก็สุดท้ายก็จะกลายเป็นกระดูกพรุนในที่สุด
อืม ครับ ครับ
นะครับทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงกระดูกพรุนลงไปรายละเอียดมากขึ้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนรู้จักกับพระเอกของเขาคือเรื่องของแคลเซียมก่อนนะครับซึ่ง
อืม
แคลเซียมเนี่ยเป็นตัวหลักของเรื่องนี้เลยนะฮะ
ครับ
แคลเซียมในร่างกายเราเนี่ยมีปริมาณอยู่ประมาณ 1,200 กรัมนะฮะโดยที่
ต่อ
99.9% เนี่ยของแคลเซียมที่ว่าเนี่ยนะฮะจะอยู่ในกระดูกและฟันมีส่วนน้อยมากประมาณ
อืม
900 มิลลิกรัมหรือว่าจะเทียบกับปริมาณเนี่ยก็แค่หัวไม้ขีดไฟนิดเดียวนะครับซึ่งจะอยู่นอกครับนอกกระดูก
ครับ
ไอ้แคลเซียมส่วนน้อยเนี่ยมันจะไปอยู่ในเซลล์ในเลือดในของเหลวในเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายซึ่งมีความสำคัญมากกับการทำงานของร่างกายเรา
อืม ครับ
มีผลต่อการทำงานของเซลล์ของกล้ามเนื้อของเส้นประสาทซึ่งระดับของแคลเซียมเนี่ยจะค่อนข้างจะคงที่ตลอดชีวิตของเรานะ
อืม
ร่างกายก็พยายาม รักษาแคลเซียมที่มีปริมาณน้อยๆเนี่ยให้คงที่เสมอ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะฮะเราจะพูดถึงก้อนใหญ่ก็คือ
ครับ
99.9% เนี่ย
ครับ
ที่อยู่ในกระดูกและฟันเนี่ยนะฮะมีความสำคัญต่อเราอย่างไร
ครับผม
อยากจะให้ดูชาร์ตนิดหนึ่งนะครับผมเตรียมมาด้วยนะครับจะได้เข้าใจกันนะฮะ
โอ้ได้เลยฮะ นะครับคุณผู้ชมพร้อมเรียนหนังสือไหมครับ <laughs> อีกอาจารย์หมอครับครับผม
นะถ้าดูกราฟนะครับอันนี้จะเป็นแนวตั้งนี่จะเป็นปริมาณกระดูกของร่างกายเรานะครับมวลกระดูกนั่นเองนะครับ
ครับผม มวลกระดูกอะไรนั่นเองครับผมบนแมส
แนวนอนนี่คืออายุของเรานะฮะ
ครับ
จะเห็นว่าตอนที่แรกเกิดเนี่ย นะจนกระทั่งถึงช่วงวัยรุ่นเนี่ย ร่างกายจะมีการสะสมกระดูกมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
จากอาหารที่เราทานจากนมที่เราทานเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันจะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆและจะมากขึ้นเร็วมากในช่วงวัยรุ่น
อื
เพราะฉะนั้นในช่วงวัยรุ่นเนี่ยสำคัญมากคือว่าเราต้องได้รับแคลเซียมและนมเพียงพอเพื่อที่ร่างกายเราเนี่ยสะสมแคลเซียมถึงจุดเขาเรียกว่า
ม ครับ
peak bone mass
ครับ
คือว่าเต็มที่ของมันคือ 1,200 กรัมนะซึ่ง peak bone mass เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณอายุ 25-30 ละ
อืม
นะไม่ว่าเราจะทานแคลเซียมไปมากกว่านี้เท่าไหร่เนี่ย
มันก็จะไม่มากกว่านี้ละ
มันจะไม่มากกว่านี้แล้วนะครับอันนี้สำคัญมากเต็มแล้วเต็มถังของมันแล้วนะครับ
คือมันเต็มละ ครับ ครับ
แล้วก็จะมันจะคงไว้อย่างเงี้ยประมาณนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยอายุเรามากขึ้นนะฮะ โดยทั่วไปก็ประมาณ
เกือบ50อ๋อ 50 60ครับ
50-60 เนี่ยจะเห็นได้ว่าเอาสีน้ำเงินก่อนนะครับ
ครับ
เห็นได้ว่าเริ่ม drop แล้วโดยธรรมชาติของเราพอเราอายุมากขึ้นในแก่ตัวลงเนี่ยร่างกายจะเริ่มเสียแคลเซียมไปโดยธรรมชาติ
อืม
ปีละประมาณ 1% ครับ 0.5 ถึง
ครับ
1% จะเห็นว่าค่อยๆ drop ลง drop ลง ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราเสียชีวิตตายไปในที่สุดนะฮะ
ครับผม
มีสีแดงสีแดงนะครับหมายถึงผู้หญิง
ครับ
เนี่ยจะมีปัญหาอันหนึ่งคือในช่วงที่เขาประจำเดือนหมดหรือวัยทองเนี่ยนะฮะ
อืม
เอสโตรเจนในร่างกายจะ drop ลงนะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้ทำให้แคลเซียมเสียเร็วขึ้นกว่าปกติประมาณ
ครับ อืม
3-5% ต่อปีนะฮะไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ
โอ้เยอะ
เห็นว่ามัน drop ไปแล้วก่อนผู้ชายอีกนะฮะเรียบร้อยไปแล้วนะฮะค่อยๆลงไป จะ drop นี้ประมาณ 3-5 ปี แล้วจะค่อยๆกลับมาสู่ภาวะที่ เสียแคลเซียมช้าๆตอนอายุมากขึ้นเหมือนกันทั้งชายทั้งหญิง
อ่า ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผู้หญิงจะเสียเปรียบเห็นไหมฮะชัดเจนว่า
อื
แคลเซียมจะเสียไปมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนเนี่ยมากนี่ผมเขียนสีเป็นเลเบลสีน้ำเงินเนี่ยก็คือโซนที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกหักได้คือแคลเซียมมันต่ำลงถึงจุด
ม fracture กระดูกอะไรนะครับ
ที่กระดูกในร่างกายที่จะหักได้มันเปราะ
หักเลยครับ
ใช่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการหักได้นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
โดยทั่วไปถ้าเกิด แคลเซียมเรา drop มาถึงจุดที่เข้าโซนนี้ก็มีความเสี่ยงแล้วนี่คือภาวะช่วงที่กระดูกพรุนนะฮะ
อืม ครับ
นี่ดูซิว่าถ้าเกิดเรามีต้นทุนแคลเซียมเราต่ำคือเราไม่ค่อยสนใจตัวเองไม่ค่อยทานอาหารตามแคลเซียม
อืม ในช่วงวัยรุ่นคืออาหารไม่เพียงพอเราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปถึงตรงพีคนี้
ใช่เนี่ย ไม่ถึง peak แล้วแต่ว่าพอเกิน25คุณมารู้ทีหลังไม่ทันแล้วครับกินแคลเซียมมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะทรงแล้ว
อ๋อแสดงว่าอย่างสมมติตอนนี้ผม 30 ต้นๆ
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย
30กลางๆแล้วก็ได้คุณผู้ชมอ่ะ
ทานแคลเซียมมากน้อยแค่ไหนได้แค่นี้แล้วครับได้แค่นี้แล้วครับเต็มที่ได้แค่นี้แล้ว
ผมอัดยังไงก็ เหรอฮะ อืม
คุณอาจก็ต้องรอแล้วถึงอายุ 50-60 แล้วคุณอาจจะต้องเสียแคลเซียมไปอีก
ครับผมแต่ถ้าหากว่าผม
ไปเรื่อยๆ
ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องจะแปลว่าผมจะมีแนวโน้มจะยืดไอ้เส้นนี้ให้มันไป
เป็นได้เลยมีความจำเป็นด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเนี่ยแคลเซียมเสียอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราไม่ได้อาหารได้แคลเซียมจากอาหารเนี่ยมันจะไปดึงแคลเซียมจากกระดูกที่เรามีอยู่
อืม ครับ อืม ครับผมแต่ถ้าเราได้อาหารแล้วก็
เสียไป ให้สมดุล
หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางด้านแคลเซียม
กันนะเสียกับได้มามันใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็จะตัว
ครับ
curve ตัวนี้ก็จะน้อยไม่มากอย่างที่เราเห็น
อืม ครับผม
นะครับนี่สำคัญมากอีกอันนึงก็คือเรื่องของต้นทุนแคลเซียมในอายุ 25-30 อันนี้สำคัญนะครับ
อืม
ยิ่งถ้าตรงนี้สูงเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่แคลเซียมเราจะตกมาถึง fracture zone เนี่ยก็จะน้อยลงด้วย
fracture zone อ่ะถ้างั้นเราลองกลับมาถามถึงในส่วนของคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนส่วนใหญ่จะเป็นคนกลุ่มไหนหรือมีพฤติกรรมยังไงบ้าง
ครับอันนี้เรื่องของกระดูกพรุนเนี่ยนะฮะเป็นจริงๆเป็นไลฟ์สไตล์จริงๆนะฮะของชีวิตของ ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยพ่อแม่เราเนี่ยไม่ค่อยรู้จักโรคนี้หรอกเรื่องปู่ย่าตายายเนี่ยไม่รู้จักเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งกับเราในปัจจุบันนะฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็มองกลับไปที่อาหารก่อนเลยนะครับอย่างที่ผมพูดคือเรื่องของแคลเซียมนะฮะแคลเซียมที่เราได้รับแต่ละวันเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะฮะถ้ามองตัวเองดูว่าอาหารเราครบห้าหมู่หรือไม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแคลเซียมจะมีในผัก
ครับ
สำคัญมากเลยนะครับผักผลไม้ น้ำเต้าหู้นะครับเนื้อสัตว์ก็มีบ้างแต่ก็ไม่มากนะฮะผลิตภัณฑ์ของนมทั้งหลายนะครับ
อืม ครับ
อันนี้จะเป็น แหล่งสำคัญที่สุดของแคลเซียมใช่อันที่สองก็คือเรื่องของ
แหล่งแคลเซียมหลัก
อาหารการกินอื่นๆก็คือเรื่องของกาแฟ ทานมากไปหรือเปล่านะฮะตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาบอกว่ากาแฟเกินวันละ4 แก้วเนี่ย
อืม
ทำให้เกิดความเสี่ยงของภาวะกระดูกพรุนได้คือ
ครับ
แคลเซียมจะเสียไปนะครับ
ครับแต่แปลว่าถ้าไม่เกิน4แก้วไม่เป็นไร
ก็โอเคอยู่นะ
อ๋อโอเคครับ
พอได้อยู่นะครับ กาแฟนะครับเรื่องของแอลกอฮอล์อันนี้ก็ผมถามโดนถามเยอะแอลกอฮอล์ไวน์แก้วหนึ่งมีผลไหมอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆก็โดนทฤษฎีเหมือนกันนะ
ครับ อืม
drink เขาเรียกฝรั่งเขาเรียก drink ใช่ไหมฮะ
ครับ
4 drink ต่อวันเนี่ยอาจจะมีผลแล้วถ้าทานบ่อยๆติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง
อืมแต่ ก็เอาให้น้อยกว่า4แล้วกัน
น้อยๆไปก่อนแล้วกันแอลกอฮอล์ก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม <laughs> ครับ
ต่อไปเรื่องของสูบบุหรี่
อืม
อันนี้ทั้ง active และ passive
ครับผม
passive ก็คือหมายถึงว่าคนข้างเคียงเราใช่นี่มีผลโดยตรงเลยนะฮะ smoking นะฮะ
ก็คือสูบเองหรือผมดมเอาดูดเอาครับ ครับ
ต่อไปเรื่องของการออกกำลังกายนะฮะคนที่ขาดการออกกำลังกายโดยเฉพาะพวกแอโรบิกหรือว่าการออกกำลังกายซึ่งเขาใช้คำว่า against gravity คือว่าต้านแรงโน้มถ่วงอย่างเช่นวิ่งจ็อกกิ้งอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะกับ
อืม ดีเหรอฮะ
ใช่จ็อกกิ้ง ขึ้นลงบันไดเต้นรำก็ใช่นะครับ
ครับ อืม
ไทเก๊กก็โอเคหลายๆอย่างนะครับคนสูงอายุเราอาจจะแนะนำเรื่องของการทำสวนการ
ครับ
household คือทำงานบ้านทั่วๆไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสม
ครับผม ครับ
ก็ดูว่า การออกกำลังกายเราปกติหรือว่าน้อยไปหรือเปล่านะครับสุดท้ายคือเรื่องของโรคประจำตัวซึ่งมีผลมากกับภาวะกระดูกพรุนก็คือเบาหวานนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คนที่เป็นโรคไตเรื้อรังนะครับโรคตับหลายๆอย่างนะครับหรือว่าทานยาบางตัวโดยเฉพาะสเตียรอยด์เนี่ย
อืม ครับ
ก็ทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกพรุนได้เช่นเดียวกัน